ทุกคนครับ ตอนนี้merch Deadline World Tour ของ Blackpink เข้าไทยแล้วนะครับ มีอะไรบ้างไปดูกันครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็นเสื้อนะครับ จะมีเสื้อยืดกับเสื้อเจอร์ซี่นะครับ เสื้อยืดจะมีสีชมพู สีดำแล้วก็สีเทานะครับ ด้านหลังก็จะเป็นประเทศที่ไป World Tour อันนี้ก็จะเป็นเสื้อเจอร์ซี่นะครับ จะเป็นสีชมพูแล้วก็ด้านหลังจะเขียนว่าเลขสี่ซึ่งก็จะมีบงด้วยนะครับ แต่จะเป็นบงเวอร์ชันสองแล้วก็จะมีบงอันจิ๋วด้วยทุกคน อันนี้จะเป็นพวงกุญแจนะครับ แล้วก็สามารถเปิดไฟได้ด้วย มานี้ก็จะเป็นขวดน้ำเหมือนกันทุกคน เป็นขวดน้ำเก็บอุณหภูมินะครับ แต่คือมันอันจิ๋วๆ แล้วก็จะมีเป็นหมวกแก๊ปที่เขียนว่า Deadline นะครับ จะมีสีเทากับสีดำนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหมวก beanie นะครับ อันต่อไปก็จะเป็นถุงเท้านะครับ จะมีทั้งหมด สอง คู่นะครับ จะเป็นคู่สีดำแล้วก็คู่สีชมพู ซึ่งถ้าใครจะไปคอนแล้วกลัวร้อนนะครับ ก็จัดพัดลมมือถือได้เลย อันนี้ก็จะเป็นที่ห้อยนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาไปห้อยที่โป้งที่โทรศัพท์มือถือหรือว่าอะไรก็ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นผ้าเช็ดหน้านะครับผืนใหญ่มาก และอันนี้คือพวงกุญแจที่น่าจับมากเลยทุกคน คือมันเป็นพวงกุญแจที่นิ่มๆ และอันนี้ก็จะเป็นถุง shopping bag สีชมพูนะครับ แล้วก็กระเป๋าสะพายข้าง แล้วอันนี้น่ารักมากทุกคน เป็นที่ครอบใส่ตรงบงนะครับ จะมีอยู่ สองลาย แล้วก็จะมี merch ของน้องๆพวกนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจก็สามารถไปดูที่ร้านเมปปี้สยามเซ็นเตอร์ชั้น สอง ได้เลยนะครับหรือถ้าใครอยากฝากหิ้วก็ทักบ้านเขียวที่หน้า bio พูได้เลยนะครับ